สนับสนุนโดย คาเฟ่อเมซอน วุฒิศักดิ์คอสเมติก สเนลเอทบายสยามสเนล Index Living Mall
รู้สึกอิ่มเอมใจแล้วก็ประทับใจมาจนถึงวันนี้เลยนะคะ
ครับผม จริง ๆ ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะศิลปินดาราจากทุกค่ายทุกสังกัดที่มาร่วมสร้างสีสันกับพวกเราในวันนั้นนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนรายการของเราด้วยที่มาสนุกด้วยกันนะคะ และที่สำคัญค่ะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ
อืม
อย่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ที่มาเปิดบูธนะคะจำหน่ายสินค้าให้แฟนๆได้มาช้อปปิ้งกัน เป็นสินค้าคุณภาพซะด้วยค่ะ
ครับ
ไม่เพียงแค่ความสนุกที่เหล่าคนบันเทิงมีมามอบให้ในงาน Nine Entertain Birthday Festival 2016 แบบเต็มอิ่มเท่านั้นนะคะ งานฉลองวันเกิดของ Nine Entertain ปีนี้ยังพิเศษสุดๆ เพราะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดบูธให้แฟนๆรายการได้ช้อปปิ้งข้าว A-Rice น้องข้าวหอม ที่การันตีว่าเป็นข้าวหอมมะลิที่ตรวจพิสูจน์ได้จาก DNA ของข้าว ซึ่งมีคุณภาพสูงจากยุ้งฉางของเกษตรกรโดยตรง ในราคาถูกพิเศษ เพื่อเป็นการคืนกำไรสู่ลูกค้าและผู้บริโภคค่ะ โดยจัดมาถึง 200 กิโลกรัม และนอกจากนี้นะคะยังมีข้าวหลากหลายชนิดที่กำลังเป็นเทรนด์ฮอตฮิตอย่างไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องสามสี และข้าวหอมนิลมาจำหน่ายในราคาย่อมเยาให้คนรักสุขภาพได้ฟินกันอีกด้วยละค่ะ
สำหรับธนาคารธกสนะครับนอกจากที่จะ สนับสนุนในเรื่องของด้านการเงินของจากเกษตรกรแล้วนะครับ ในเรื่องของผลผลิตจากเกษตรกรนะครับ ทางธนาคารนะครับก็ได้ไม่ได้ให้ ก็ได้ให้ความสำคัญด้วยนะครับ ก็คือหาช่องทางการตลาดให้นะครับ ข้าวที่ผลผลิตข้าวจากตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือนำมาจากยุ้งฉางเกษตรกรโดยตรงเลยนะครับนำมาสีแปรสภาพนะครับ แล้วก็มาบรรจุถุงนะครับ แล้วก็หาช่องทางการตลาดให้ครับผม
นอกจากจะได้สุขภาพดีติดมือกลับบ้านไปแล้วนะคะ รายได้จากการจำหน่ายข้าวในงาน จะนำไปช่วยเหลือชาวนา ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติอีกทางด้วยละค่ะ ข้าวคุณภาพดี A-Rice น้องข้าวหอม หาซื้อได้นะคะ ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขา และยังมีจำหน่ายบนรถแท็กซี่ในเครือสหกรณ์บวรแท็กซี่ด้วยละค่ะ
ใช่ครับ
ตรวจ DNA
ดีจังเลยนะคะ
ครับ
อิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจอิ่มท้องอีกต่างหากนะคะ
อือฮึ จริง ๆหลากหลายช่องทางแถมได้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะ
ใช่